Take ใหม่นะคะห้าสี่สามสองอ่ะวันนี้รวมพลแฟนคลับมาดูซีรีส์รอบพิเศษกันเป็นไงบ้างคะวันนี้
ครับผมก็รู้สึก ดีใจแล้วก็ตื้นตันมากๆครับได้เจอพี่ๆแฟนคลับทุกคน
เออ
ครับผมและเราได้มาดูในอ่าบรรยากาศรัก อี พี สุดท้ายด้วยกันนะอี
อืม
พี พิเศษใช่ไหม ซึ่งบอกเลยว่าแบบเซอร์ไพรส์ผมเหมือนกันนะผมก็ไม่เคยดูนี่ก็เป็นการดูครั้งแรกพร้อมๆกับพี่ๆแฟนคลับเลยก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆแฟนคลับมากๆที่แบบที่อยู่ด้วยกันที่
เออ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  เออเออ อืม
support ที่สนับสนุนที่รักกันนะครับผม
อืมอืมอืม
ก็ขอบคุณมากๆใช่อบอุ่นมากๆเลยครับ
บรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่นเนาะวันนี้เนาะอืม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 กับน้องอื่นเป็นไงบ้างวันนี้
ครับผมแล้วก็เดินทางมาจนถึง อี พี สุดท้ายแล้วนะครับผมก็
ค่ะ
ตื้นตันต้องใช้คำว่าตื้นตันเหมือนเดิมจริงๆดีใจตั้งแต่ อี พี หนึ่ง อี พี แปด ที่เราดูในโรงพร้อมกันจน อี พี นี้ อี พี สุดท้ายผมก็รู้สึกว่าประทับใจมากมากกว่าทุกที่
อืม
อีพีที่ผ่านมาแล้วก็แบบดีใจที่แบบว่ามีคนคอยรักแล้วก็
อืมอืมอืม
support เราดีใจที่ทุกคนให้โอกาสเราจากเด็กธรรมดาคนหนึ่งได้มามีทุกวันนี้ก็ขอบคุณมากเลยครับผมทุกความรักแล้วก็ทุกการ support
อืม อืม อืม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  กับคู่เราเนี่ย เด็ดเหมือนกันนะเมื่อกี้
โอ้โห
เออ
ครับ ก็
<laughs> ไม่ได้พูด
เด็ดไหม
เออ
ไออันนี้ จะสู้คู่เขาไม่ได้หรือเปล่า
เออ
สูส
คุณนั้นเป็นไงบ้างวันีนี้ครับฝั่งโน้น
ก็เหมือนอย่างที่น้องๆบอกคืออยากขอบคุณพี่ๆทุกคนมากรวมถึงไม่ว่าจะเป็นพี่ๆแฟนคลับพี่ๆสื่อนักข่าวทุกคนแล้วก็ เอ่อพี่เมย์พี่เนที่ทำให้พวกผมสี่คนเหมือนแบบ
อืมอืมอืม เออ
เหมือนเป็นคนที่โชคดี
อืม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 
คนหนึ่งเลยรู้สึกว่ามันมีความสุขตลอดเวลาที่ที่อยู่ที่นี่หรือแม้กระทั่งแบบตอนนี้ที่อยู่ตรงนี้ก็คือผมมีความสุขมากแล้วก็ขอบคุณที่ทำให้วันนี้กลายเป็นอีกหนึ่งความทรงจำดีๆของผมแล้วก็น้องๆทุกคนครับก็
อืม อืม
อยากจะฝากพวกเรา ต่อจากนี้ด้วยครับผมขอบคุณมากเลยครับ
อืมอืมค่ะอืมอืม อ่าแล้วพอเป็นไงบ้าง
ก็ ผมนะครับก็พูดไปจะหมดแล้วเนาะแต่ผมรู้สึกว่าแอบเศร้านิดนึงครับมันตัวละครมันจบแล้วเนาะ
อืม
มัน เราก็แอบคิดถึงตัวละครอยู่นะเราอยู่กับเขามาเป็นปีๆเลยอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าเออวันนี้มันถึงวันที่เราต้อง ให้เขากลับไปแล้วอะไรเงี้ยก็คิดถึงเขาแต่ก็อยากฝากทุกคนเหมือนกันว่า
อืมอืม
ติดตามพวกเราต่อๆไปนะครับ
อืมอืม
อืม
อืมในด้านของท่านเป็นยังไงบ้างครับวันนี้
อ่าก็
เอาไงคะเอาพี่กันค่ะ
ขอบคุณขอบคุณทุกคนมากครับที่ที่มาร่วมวันนี้ต่อให้ผมดูมากี่ร้อยครั้งก็ตามครับมันมันบรรยากาศอย่างหลาย ๆ ซีนที่แบบ พอมาเห็น react ในนี้มันก็จะเป็นความรู้สึกพิเศษอีกแบบหนึ่งครับ แล้วก็ก็คือ
อืม
อี พี พิเศษในบรรยากาศพิเศษพิเศษด้วยครับขอบคุณมาก ๆ เลยครับ พี่เมย์ครับ
ค่ะก็สำหรับเมย์จริงๆเมย์ต้องขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนมากๆนะคะที่มาในวันนี้ขอบคุณมากที่นำเสนอข่าวบรรยากาศรักให้พวกเราเสมอมาก็ดีใจมากๆค่ะสำหรับงานในวันนี้คืออย่างที่พี่เนพูดเลยค่ะมันเป็นเอ่อ อี พี สุดท้ายเรารู้สึกว่าแม้ว่าเราจะดูกันมาแบบเป็นสิบรอบร้อยรอบเราก็รู้สึกมันไม่เหมือนกันกับการที่เรามาดูกับน้องๆกับทุกคนกับพี่ๆสื่อวันนี้มันเป็นความรู้สึกที่พิเศษมากๆแล้วก็ดีใจมากๆค่ะก็
อืมอืม อืม อืม
ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่มาในวันนี้ค่ะ
อืมอืม อืม ทราบข่าวมาว่าก่อนที่จะมาสู่สายตาทุกๆคนวันเนี้ยพี่เนกับพี่เมย์แบบสกรีนหลายรอบมากดูแบบหลายรอบมากตรวจงานหลายรอบมาก
ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่
เออเออเออ
ก็คืออยู่กัน
อ่า
อยู่กันทั้งคืนข้ามคืนกันมาแล้ว
ใช่ครับ
อืมอืม
ค่ะอืม
ก็คือ
อืม
ก่อนจะมาเป็น final ก็เป็นวันที่
อืม
อ่ะยกไปตัดออฟฟิศเลยแล้วกัน
เออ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 
เออก็ได้ดูด้วยกันครับก็แต่ก็อยากออกมา
เออ อืม
สมบูรณ์เท่าที่ทุกคนเห็นครับใช่ครับ
อืมอืม อย่างตอนที่มันออกมาแบบสมบูรณ์แบบขนาดเนี้ยค่ะแบบแฟนคลับดูไปกรี๊ดไปเชียร์ไปอะไรเงี้ยในความรู้สึกของที่แบบคุณผู้กำกับเองก็ถึงคนที่ผลิตเองเป็นไงบ้างคะ
อืม เอ่อของผมมันเหมือนปกติเราคอมเมนต์งานในห้องตัดใช่ไหม
อ่า
หรือว่าอะไรมันก็จะเป็น feedback ที่อยู่ในตัวหนังสือหรือว่าเห็นจากทีมงานนะครับแต่อันนี้มันเหมือนแบบมันมี feedback พร้อม
อืมอืมอืม
เป็นแบบ interact ตลอดเวลาเลยครับก็เป็นความรู้สึกพิเศษ
อืม อืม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 
อย่างที่บอกไปครับผมพี่เมย์ครับ
พี่เมย์แล้วฮะ
โอ้ทุกครั้งที่มีเสียงกรี๊ดขึ้นมาเรารู้สึกว่าอุ๊ยดีใจประโยคนี้มีคนชอบประโยคนี้แน่เลยแบบว่าเราสิ่งที่เรา
อืมอืม อืม
อืม
ทำมามีคนแบบชอบงานของเราภาพของเรามุมมองมุมกล้องหลายๆอย่างที่เรานำเสนออะค่ะก็เลยมันเป็นความรู้สึกอย่างที่บอกค่ะว่าแบบ
อืมอืม อืม อืม
มันพิเศษ
อืม
มากๆค่ะต่อให้เราดูกี่ร้อยรอบแต่ว่าพอมาดูกับทุกคนพร้อมกันในวันนี้มันก็ดีมากๆจริงค่ะ
อืมอืม อืม อยากให้พี่เนกับพี่เมย์พูดถึงนักแสดงของทั้งสองคู่หน่อยว่าเออเป็นยังไงบ้างตั้งแต่การร่วมงานมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ชื่นใจตรงไหนอะไรยังไง
คือคือคือจริงๆแล้วรู้สึกว่าเขาทำได้เกินคาดกว่าที่ผมคาดหวัง
อืม
นะครับอย่างอย่างแรกคือคือเคยคุยกันนะว่าเอ้ยถ้าเรามีสี่คนตัวละครแบบนี้ยังอยากให้เป็นคนใหม่
อืม อืม
ที่ที่ยังไม่ได้ผ่านงานมาเพราะรู้สึกว่าการการทำน้องๆเนี่ยมันน่าจะมีแรงผลักดันที่ดีจากตัวเขาด้วยมาสู่พวกพวกเราครับแล้วก็ถือว่าทั้งคนทุกคนทั้งสะทั้งสี่คนเนี่ยเริ่มต้นมาพร้อมๆกันเพราะฉะนั้น
อืม
มัน happy มากๆที่เห็น footage ที่ที่ที่
อืม
น้องๆเล่นแล้วมี detail เหล่านั้นทิ้งไว้ให้ผมเอาไปทำงานต่อได้ดีมากๆก็ชื่นชมอีกครั้งครับ
อ่า อืม หายเหนื่อยเนาะเออ
ครับ
อันนี้อันนี้ชมแล้วเผาได้ไหมคะ
เผาเผาได้เผาได้เลยค่ะ
คือจริงๆตอนที่เจอกันสี่ตอนตอนที่เจอกันเมื่อปีที่แล้วค่ะก็รู้สึกว่าน้องมีการมีพัฒนาที่ดีมากๆค่ะก็จากปีที่แล้วก็หลายๆอย่างก็ยังไม่ได้ใช่ไหมก็พอผ่านการแสดงผ่านการปรับลุคผ่านอะไรหลายๆอย่างค่ะจนถึงตอนเนี้ยรู้สึกภูมิใจค่ะ
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
เหมือนเป็นแม่เหมือนเป็นแม่
ดูแม่
รู้สึกภูมิใจที่เห็นน้องๆแบบเติบโตขึ้นมาขนาดเนี้ยค่ะก็ก็เลยอยากขอบคุณน้องๆค่ะว่าเขาทั้งสี่คนคือสี่คนที่ดีที่สุดในการนำเสนอพายุเรนพระพายสกายออกมาเป็นบรรยากาศรักอย่างที่ทุกคนได้เห็นอย่างทุกวันนี้ค่ะ
เออ อืมอืม อืม อืมอืม อืมเรียกว่าผ่านการเจียระไนมาแล้วเนาะ
ครับ
<laughs> มาฝั่งของนักแสดงบ้างเอาคู่นี้ก่อนวันนี้แบบโอ้โหเสียงกรี๊ดแบบแฟนคลับ feedback ดีมากตอนนั้นตอนนั่งก็อยู่เป็นไงบ้างครับแบบว่าเป็นเสียงกรี๊ดขนาดนี้
ก็ยังรู้สึกตื่นเต้นเหมือนเดิมครับผมเพราะว่าเราก็ไม่รู้นะว่าพี่ๆแฟนคลับเขาก็จะแบบชอบ
อืม เออ
ซีนไหนบ้างอะไรเงี้ยแต่ก็พอมาดูตัวเองในจอใหญ่ๆแล้วแบบเอ้ยเขินอยู่นะ
อืมอืมอืม เออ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 
<laughs> ครับ
เออ
เขินครับผมแบบหน้าตัวเองใหญ่แบบใหญ่มากอย่างเงี้ยดูในจอแล้วก็แบบก็
อืมอืมอืม
ก็ดูหลาย อี พี แล้วที่ดูในโรงหนังแต่ก็ยังไม่ชินเนาะเพราะว่าแบบเออมันชัดมากเห็นแบบหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็หลายๆซีนที่แบบว่าทุกคนกรี๊ดกันผมก็แบบทำตัวไม่ถูกก็แบบดีใจดีใจด้วยที่แบบว่าเฮ้ยเขาชอบนะเขาชอบ
เออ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  อืมอืมอืม เออเออ อืมอืมอืม
ในสิ่งที่เราตั้งใจนำเสนอนะอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก็แบบเขินเขินทั้งเรื่องเลยครับ
อืมอืมอืม อืมวันนี้เป็นครั้งแรกที่แบบเราได้ดู อี พี พิเศษไปพร้อมๆกับแฟนคลับด้วยปะ
ใช่ครับ
ใช่ครับผมครั้งแรกเลยครับ
เออเออเออ เออดีเนาะอ่ะฝั่งคุณนันบ้างยังไงบ้าง
ผมก็เหมือนอย่างที่น้องบอกว่ามันเป็นครั้งแรกที่ได้ดู อี พี พิเศษด้วย แล้วก็มันเหมือนแบบจริงๆตอนมันไม่ได้เศร้าดราม่าแต่ทำไมเหมือนพอดูจบแล้วแบบมันมันมันจะร้องไห้ก็ไม่รู้ครับ
เออ อืม อืมอืมอื
คือ
<laughs> แต่ก็
ม
ความตื้นตันใจ
มันรู้สึกดีใจที่ทุกคนชอบ แล้วก็เหมือนอย่างที่พี่เนบอกว่าแบบทุกคนมี
อืม
interact กับทุกซีนแล้วก็ทุกคนแบบชอบทุกๆคำพูดที่แบบที่เราแสดงออกมาจนแบบ
อืม ค่ะ
บางทีก็เหมือนโรงหนังเป็นเป็นสนามมวยครับที่แบบว่ามันมีเสียงเชียร์มีอะไรก็สนุกมากเลยดีใจครับ แล้วก็ขอบคุณพี่เมย์ที่ใส่ความชอบของผมลงไปในในตอนนี้ด้วย
เออ
เพราะผมชอบการ์ตูนเรื่องนี้มากก็ขอบคุณ
อืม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 
อืม
มากๆเลยครับ
อืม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 อ่ะฟอร์ดเป็นไง
มีความสุขมากเลย
ครับผมก็ก็พูดไปจะหมดแล้วเหมือนเดิมแต่ว่าอีกสิ่งอย่างคือรู้สึกขอบคุณแฟนคลับทุกคนขอบคุณทุกคนครับที่เห็นถึงความสำคัญของบทที่เมย์เขียนมา
บ้าง เอออีกแล้วอ่ะ อืมอืม
ในบทที่พยายามผลักดันในเรื่องของเพศหรืออะไรต่างๆเนี่ยที่เมย์พยายามผลักดันในเรื่องนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เห็นความสำคัญเหมือนกันครับ
อืมโอ้ยจากตอนแรกถึงตอนนี้เนาะแบบเราเดินทางมาไกลมากแบบปีปีกว่าได้ไหมใช่ไหม
ใช่ครับ
ปีกว่าอืมเป็นไงบ้างชีวิตเราแบบเป็นการมีการเปลี่ยนไปยังไงบ้างเพราะว่านี่เป็นซีรีส์เรื่องแรกๆของหลายๆคนด้วยใช่ไหม
อืม
อืมอืมอืม
เอาเป็นฝั่งเราก่อนนะเรา
อ่ะได้
ก็จากวันแรกจนถึงวันเนี้ยเปลี่ยนไปเยอะมากครับถ้าเทียบอะยอด
อืม
follow วันนั้นก็ยังหลักพันอยู่เลยครับณวันนี้เจ็ดแสนจะแปดแสนอะไรเงี้ย
เออ อืม
คือหลายๆอย่างมีพี่แฟนคลับคอย support มีพี่สื่อทำข่าวให้พวกเราอะไรเงี้ยหรือแม้แต่ทุกอย่างครับมีงานเข้ามาสามารถดูแลที่บ้านได้ดูแลตัวเองได้อะไรเงี้ย
อืม อืมอืม อืมอืม
มันเปลี่ยนไปเยอะครับก็อยากรักษามันไว้ทำให้ดีขึ้น
อืม อืมกับพีแล้วสิ่งที่เราได้จากซีรีส์เรื่องนี้เป็นไงบ้างคะ
มันทั้งรูปทั้งเขาเรียกว่าไงเหมือนแบบทั้งรูปร่างแล้วก็จิตใจด้วยครับเพราะผมรู้สึกว่าเออถึงจุดนี้รู้สึกว่าตัวเองเปลี่ยนไปเยอะ
เออ เออ
เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นเพราะว่ามีใครหลาย
อืม
ๆ คนช่วยช่วยผลักดันช่วยสอนช่วยบอกว่าต้องปรับอะไรตรงไหน
อืมอืม อืม
แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองโตโตขึ้นเยอะมาก
อืมอืมอืม
ในเรื่องของการตัดสินใจความคิดอะไรหลาย ๆ อย่างรู้สึกว่าเราเป็นคนที่เปิดกว้าง แล้วก็เป็นผู้ใหญ่มากขึ้นรู้สึกดีใจตรงนี้ที่สุดครับ
อืม
อืม
อืมโอเคอ่ะสองหนุ่มนี้
ก็ ของผมที่เปลี่ยนไปแน่ๆแล้วเห็นชัดเลยผมรู้สึกว่าตัวเองมีความรับผิดชอบมากขึ้นครับมันม
อืมี
อ่าไม่ว่าจะเป็น part ในตอนที่แบบยังถ่ายทำอยู่ต้องตื่นแต่เช้าต้องตรงเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ตอนนี้เป็นเรื่องงานก็ต้องเป็นความรับผิดชอบในการแบบเอ่อดูแลตัวเองให้พร้อมอยู่ตลอดเวลาเรื่องเวลาเรื่องอะไรพวกเนี้ยครับผมแล้วก็เปลี่ยนไปนี่ต้องบอกเปลี่ยนไปหลายเรื่องมากๆเลยครับผมก็อย่างที่ฟอร์ดบอกก็คือเรามาตั้งแต่ศูนย์ตอนนี้ก็
อืม อืม อืมอืม อืม อืมอืมอืม อืม
มีคนรู้จักเรามากขึ้นทุกวันทุกวันก็แบบอืมก็ดีใจครับผม
อืม อืมโอเค
เรียกว่าเป็นการเปลี่ยนไปที่ดี
พี่บอส ยังไง
เปลี่ยนมากครับ เหมือนแบบว่า <laughs> พลิก พลิกชีวิตเลย
อืม
เริ่มมึนเริ่มมึน
ครับผมด้วยระยะเวลาที่ซีรีส์ที่ on
ใช่
ตั้งแต่ อี พี หนึ่งจน อี พี สุดท้ายแบบมันทำให้ผมได้มีแบบ อ่าหน้าที่การงานที่ที่แบบ ที่แบบที่เรา มันเป็นความฝันของผม ซึ่งเคยบอกหลายหลายรอบแล้วแหละ มันเป็นความฝันของผมเนาะ แล้วผมก็ได้ทำตามความฝันนั้นแบบ อย่างเต็มที่แล้วก็สุดความสามารถก็ต้องขอขอบคุณพี่เมย์อีกรอบจริง
อืมอืมอืม อืม
ๆ ครับผมขอบคุณไม่รู้จะขอบคุณยังไงที่แบบที่ได้ให้โอกาสผมในวันนั้นนะ
อืม อืมอืมอืม อืม
ขอบคุณที่มองเห็นศักยภาพอะไรในตัวผมสักอย่างอะไรขอบคุณขอบคุณครับ
ร้องอีกแล้ว
ร้องอีกแล้ว ร้องแล้ว
เมื่อกี้เมื่อกี้ก็เป็นร้องนำนะเมื่อกี้ใช่ไหม
อืม
พี่เมย์พอได้เห็นแบบเราสร้างนักแสดงสร้างน้องๆขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยความรู้สึกเป็นไงที่วันนี้เขาประสบความสำเร็จได้ขนาดนี้
เออ อืม
โอ้ภูมิใจมากเลยค่ะไม่ว่ากี่ครั้งที่เราได้เห็นน้องๆเติบโตเราจะรู้สึก มีความสุขใช้คำนี้ค่ะพอตอนแรกที่เราได้พวกเขามาแล้วเราก็ปรับหลายๆอย่างเรียนกันหลายๆอย่างผ่านการเข้ากองผ่านการทำงานผ่านการโปรโมทแล้วก็ซีรีส์ on จนถึงวันนี้ เห็นพัฒนาการของน้องๆทุกๆคนมากๆแล้วเรารู้สึก ภูมิใจ มากๆค่ะจริงๆทุกวันนี้พอเปิดภาพเมื่อปีที่แล้วหรือคู่นี้เมื่อปีที่แล้วส่วนคู่นี้ตอนต้นปี
ยังจำได้
อืม
ก็เราก็รู้สึกว่าเออดีใจเนาะ
อืม
เราส่งเขาถึงฝั่งจริงๆค่ะอืม
ถามพี่เนว่าจากวันแรกซีรีส์เรื่องนี้คือซีรีส์แบบ
ครับผม
ถ้าเรียกจริงๆคือมามืดมาก
อือฮึ
แบบ
อืม
มีทั้งนักแสดงใหม่เนื้อเรื่องใหม่แต่วันนี้คือมันประสบความสำเร็จมีแฟนๆมากมาย
เอ่อ ของผม อย่างที่พูดไปทุกๆครั้งครับมันมันมันเกินคาดไปมากๆครับแต่ว่า อ่าในในระหว่างทางที่เราทำงานอ่ะ ผมยังเชื่อมั่นใน ยังรู้สึกว่าถ้าทุกคนเต็มที่กับงานนะครับหรือแล้วแล้วเราก็รู้สึกว่าเราได้อ่านบทประมาณเนี้ยซึ่งมันก็ perfect มากๆสำหรับผมในวันนั้นแล้วก็เราทำมันเต็มที่ขนาดเนี้ยยังไง มันก็น่าจะออกไปสู่สายตาสักคนหนึ่งแล้วก็สอง สาม สี่จนไปถึงอย่างที่เป็นทุกวันเนี้ยครับซึ่งก็มันเดินทางมาเรื่อยๆจนถึงวันนี้ที่แบบเกินคาดมากๆครับ
จากวันแรกตอนนั้นที่เราคิดว่าเอ้ยมีคนหนึ่งคนดูก็โอเคแต่วันนี้คือ
ครับ
อืม
คนแบบเยอะมาก
ใช่ครับ มันมันมากๆอย่างที่บอกครับมันมากๆแล้วก็ต้องขอบคุณแบบความ support นี้จริงๆเลยครับ
อืม
มันตื้นตันมากๆครับ
อืม
คิดไหมคะว่ามันจะมาไกลขนาดนี้
เอ่อเอาตรงๆไม่ได้คิด <laughs> ไม่ไม่ได้ไม่ได้คิดว่าคือคิดคิดอยากให้เป็นที่รู้จักแต่ผมไม่ได้คิดหรอกว่า
อืม
กับการที่ขายบัตรเท่าไหร่นาทีหมดอ่ะ
ห้านาที
มัน
อืม
แล้วเราก็ลองเข้าไปกดเองจริงๆด้วยแบบจากจากทำ account ขึ้นมาไม่เคยกดบัตรอะแล้วก็กดแล้วเฮ้ยกูก็กดไม่ได้เหมือนกันนะ
โอเคเคจริงด้วยโอเค เออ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 
<laughs> อะไรอย่างนั้นนะก็เลยรู้สึกว่าแบบ
อืม
เออมันมาถึงวันที่ที่เรียกได้เต็มเต็มปากว่ามันแบบ
อืม อืม
มันไปถึงถึงฝันแล้วครับ
อืม
อืมอืมอืม
อืม
แปลว่าแฟนๆที่กดบัตรไม่ทันไม่ต้องเสียใจเพราะพี่
ผมก็กดไม่ทันครับ ใช่ครับ
เออมี มีคนอีกเนาะ
เออเออมีให้กดอีก
อืม
หลายคนคิดถึงอีกมี
งาน
fan meet ต่อไปใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ค่ะ
ประกาศ
เออ
วัน
ครั้งแรก
ยังไงครับ fan meet ยังไงคะ
ที่อะไรนะ
ก็ fan meet นะคะ ชื่องาน Seasons of Love in the Air ค่ะ งานจัดวันที่ สิบแปด ธันวาคมนี้ค่ะ ที่ Union Mall เปิดขายบัตรวันที่ สี่ ธันวาคมค่ะ ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ค่ะ
แต่เมื่อกี้เสียงฮือฮาพอบอกหนึ่งรอบคือแฟนๆฮือเลยนะคะ
อืม
ใช่ค่ะหนึ่งรอบ
ดูเหมือนว่าจะไม่ยอมนะ
อืม
แต่ด้วยเวลาด้วยสถานที่เราคงปีนี้เราคงจัดได้แค่รอบนี้ค่ะ
อืมอืม
แปลว่าคำว่าปีนี้หมายถึงถ้ามีโอกาสก็อาจจะมีอีก่ถูกไหม
ใช ค่ะ
อืม
ก็ถ้ามีโอกาสถ้าเอ่อผลตอบรับดีก็อยากจะมีโอกาสจัดอีกเหมือนกันค่ะ
เอ้ยคิวน้องๆเขาจะได้
อืมอืม
อืม
หรือเปล่าก็ไม่รู้นะเนี่ย
อ่ะนั่นสิเขาคงเขาจะให้หรือเปล่า
เออ
พร้อมเสมอครับ
นะ
พร้อมเสมอ
พร้อมครับ
อ่ะก็คือแฟนๆก็ขายบัตรวันที่สี่
เออ
ใช่ค่ะ
อืม
แต่แฟนๆถ้าคนไหนพลาดพี่เมย์ให้กำลังใจหน่อย
อืม
ถ้าคนไหนพลาดเรามีออนไลน์นะคะ Ticket ออนไลน์ค่ะ เก้าร้อยเก้าสิบ
เออ
บาทไทยทิคเก็ตเหมือนกันค่ะ
สตรีมมิ่งใช่ไหม
ค่ะทางสตรีมมิ่ง
ฝากสำหรับเอ่อ อี พี พิเศษในแอป
เออ
ค่ะก็สำหรับ อี พี พิเศษนี้นะคะ ถ้าใครพลาดไปไม่สามารถซื้อบัตรเข้ามาร่วมดูกับพวกเราได้ แต่เรายังมีอีกช่องทางหนึ่งก็คือทาง Vimeo ค่ะ ก็คือขายออนไลน์ตั้งแต่วันนี้ไปเรื่อยๆเลยค่ะ แล้วก็สามารถรับชมได้ตั้งแต่คืนนี้ตอนสี่ทุ่มตรงค่ะ
อ่าโอเค
โอเค
อ่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบ
ขอเก็บ
ขอบคุณนะคร
ขอบคุณค่
ไมค์อินเสิร์ตนะคะ
ขอบคุณค
ะ
ับขอบคุณครัับ
ร บครับ